มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลง ลาบหมูนะคะ นะคะ ลาบหมูนะคะ นะคะ กับข้าวเหนียวนะคะ นะคะ เต้นมาเมิดเมิดเว็นแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันฮอลิเดย์ข่อย ข่อยกะ ชีวิตส่วนตัวนะคะ ชอบเต้น ปลูกต้นไม้ พอเต้นเสร็จก็บรรทมค่ะ เป็นอันสลบไสล ตื่นอีกทีก็อาบน้ำกินข้าว นี่คือกิจวัตรประจำวันของนาง ฮอลิเดย์ ฮอลิเดย์ มักกระเทียมบ่พี่น้อง กินข้าวแลง ว้าว แซ่บจ้า เผ็ดกำลังดี กินข้าวกับหยังพวกเจ้า กินคือจั่งข่อยบ่ กินลาบหมูบ่ อร่อยเวอร์วังนะคะ เวอร์วัง ลังกาม บักถั่วพี่น้อง กระเทียมใส่ ตัดสด ต้องใส่ลูกโดดนะพี่น้อง ข่อยเคยใส่ลูกโดด ลูกโดดน่ะ เผ็ดแสบท้อง บ่ไหว ทรมาน กินกระเทียมก็แสบท้องคือกันเด้พี่น้อง ถ้าเฮากินโดยบ่มีอิหยังฮองท้องนะ ต้องหากินนมกินผักเข้าไป มันจั่งจะเคลือบได้ วันนี้มากู๊ดไนท์เพื่อนๆ นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ รักเพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามให้ ถ้าใครมาเห็นคลิปยังไม่กดติดตาม กดหัวใจให้หน่อย แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เลิฟๆ กู๊ดไนท์ค่ะ